หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะฮะกำลังไล่มาเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง มาทำไมกันเนี่ย อ่ะเก็บผ้าครับทุกคนครับ นี่ ดูคุมผ้าไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากอะ ฝั่งซ้ายก็ยังเป็นสติกเกอร์รถบรรทุกผมอยู่เลยนะฮะ รุ่นแรกๆที่ผมทำมานะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำเลยนะฮะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีครับผม อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆครับผมวันนี้นะฮะ เมื่อวานผมตักค้างไว้ครับผมตักค้างไว้เนาะว่าจะไปลงออกกรุงเทพให้มันทันเวลานะครับตอนนี้ เอ่อกี่โมงแล้วอ่ะผมวิ่งมาถึงสุวินทวงศ์นะครับตอนนี้ก็นะ ตีสี่เออตีสามนะครับตอนนี้เป็นเวลาตีสามห้าสิบสี่นะฮะ นี่ฮะ ก็ มันจะได้เข้าให้ทันเวลานะครับทุกคน ก็ต้องตื่นเช้าฮะ ก็ตักค้างไว้ครับเพราะว่า ถ้าตักตีสี่นะมันมันไปถึงโน่นมันก็จะประมาณหกโมงใช่ไหม หกโมงเดี๋ยวขาออกมันจะติดเวลาผมก็เลย ตักไว้ตอนเย็นนะฮะตักย้ายตักไว้ตอนเย็นก็ วิ่งออกจากบ้านมาตีสามครับตอนนี้ก็อยู่สุวินทวงศ์นะฮะ กะเวลา ว่าไปถึงโน่นประมาณตีห้าครับมาดูกันครับว่าวันนี้ ผมจะเข้าแล้วออกทันเวลาไหมครับ ออกทันก่อนหกโมงไหมครับนะครับมา อืมนี่ครับตีห้าตีห้าปะ ตีห้า
อ่า
ตีห้าแล้ว เดี๋ยวออกทันไม่ทันเดี๋ยวรู้กัน
บินเนี่ยครับ
น่าจะทันแหละ
ถ้าติดขั้นไอ้รถสระบุรีคันหนึ่ง
ไม่ใช่ไปธรรมดาครับบินอย่างเดียวเลยครับ เมื่อกี้บินสะพานครับหัวสั่นเลยอะ
อืม
นึกว่าเรียบ หาย
ไง อย่ามัวรอๆไม่ได้นะพวก สระบุรีออกก่อน ออกไม่ได้เดี๋ยวงานงอกอะ ตีห้าสิบเอ็ดโอ้ยครึ่งชั่วโมงก็ทัน อืม ถอยตามกันมาเลย
ก็ออกมาจากบอกว่าออกมาจากบางกาที่สี่กว่าแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถอยมาแล้วก็ถอยตามกันมาเลย หลบได้อยู่อะตามแล้วหลบได้อยู่
เสียบ
อ่ะเดี๋ยวโบกรถกันครับทุกคนครับเดี๋ยวรถสระบุรีออกไปก่อนนะ ตอนนี้ก็ จวนเจียนแล้วเพราะว่าต้องออกก่อนหกโมงนะครับติดเวลาหกโมงนะครับทุกคน วันนี้มาเช้ามืดเลยนะฮะ หลบหน่อยอยู่ตรงโค้งพอดีอะตรงเนี้ย อ่ะรถสระบุรีไปแล้วนะ คันเดียวครับ มาก่อนทีมงานแป๊บเดียวอะ หักเลิกเลย หักอีกหักอีก อ่าดันตรงไปเลยเดี๋ยว ฝั่งนี้มันรู้เรื่อง ถอยผิดลายครับ ถอยผิดลายทั้งข้างในถอยผิดลาย ต้องเบียดฝั่งซ้ายเยอะ น้องเขามีถังวางไว้ตรงนี้มัน มันไอ้นี่หน่อยนะฮะนี่ มาลุง ลุง ลุง แหมมีการถ่ายรูปก่อนอีก ไปมา ไฟสูงครับบอกให้เปิดไฟสูงไว้ไฟสูงจริงอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนี้ก่อน อันนี้ปล่อยก่อนเข้าไปแล้ว เลยเลยเลย ตรงไปเลย ฮะ ลงแย่แย่เข้านี่ได้ไหม เป็นรถกระบะป่ะ เอาเลยเลยเลย โอเคพอยกยกได้ไหม เอียงหน่อยวะ ลง เอาลงเลย <laughs> ไปครับ ครบพอดีนะครับ สามคันเดี๋ยวต้องรีบออกก่อนนะเพราะว่ามันจะตอนนี้ก็ ตีห้าเกือบครึ่งนะฮะทุกคนต้องออกให้นี่ทัน อ่ะตอนนี้ก็ปลอดภัยนะฮะทุกคนครับออกมาได้นะฮะ ยาวทีนี้ครับ อันนี้อยู่เส้นเหรอสุวินทวงศ์นะฮะทุกคน เหยียบออกมาเครื่องฝาดเลย <laughs> ยังไม่สว่างเลยนะครับจะหกโมงแล้วด้วยนะตอนนี้ เดี๋ยวให้ดู แต่ง <laughs> เอาดีเอาดีกลับมากองนู่น รถดูรถเลย เพียบฝั่งนี้เพียบนะ ผมคันที่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดผมคันที่เจ็ดนะครับฝั่งนู้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะครับกำลังไล่มาเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง มาทำไมกันเนี่ยครับ โอ้ย อากาศดีครับวันนี้ นี่ครับ ก็อันนี้ก็ไปลงที่เดิมอีกนะครับไปลงที่เดิมอีกซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ อากาศกำลัง ได้มีแดดอ่อนๆจางๆตอนนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหิวข้าวแล้วด้วยครับตอนนี้ ว่าจะได้ตักกี่โมงกี่ยามนะครับ
Two thousand years later.
ทุกคน กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะทุกคนครับ เดี๋ยวนี้จอดกินข้าวก่อนนะ อ่าเมื่อกี้รถเต็มบ่อนะกว่าจะออกมาหิวข้าวตาลายนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวทานข้าวทานปลาให้เรียบร้อยนะครับแล้วค่อย ลุยต่อครับทุกคนเนาะ ทานข้าวครับทุกคนครับนี่ฮะ อันนี้อะไรเนี่ย
หมูป่า
หมูป่าครับทุกคน กินก่อนแล้วลุยต่อ เสียงหอนดีจังเลยอ่ะปู รถเรามาทำได้ไหม
ได้
สงกรานต์เนี่ย ปู แบบ เหมือนเราอยู่ภาคเหนือแหละดูการแต่งตัวด้วย ไปต่อ ไม่รอแล้วนะแล้วเมื่อกี้เสียงอะไรวะ เฮ้ย ไปกันต่อครับ ใครชอบสไตล์การทำงานแบบนี้นะฮะทุกคนครับการการทำงานเกี่ยวกับรถบรรทุกรถบรรทุกดินนะครับโซนแปดริ้วนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับต้องการให้ผมปรับปรุงเอ่อเกี่ยวกับคลิปแบบไหนนะครับอยากรู้เอ่อแบบไหนก็คอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูแล้วกันนะฮะ ก็ คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับทุกคนไปไปต่อครับผมเสียเวลาแล้ว มาพร้อมฝุ่น หน้างานแล้ว ไหนหน้างานเอา ยังไงอ้าวรถสระบุรีมาอีกแล้ว คันเดียว อ่ะถึงแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเก็บผ้าก่อน คันแรก โอ้ตกใจหมดเลยว่าอะไรวะ รอรถรอ เตาเจริญภูมิ อ่ะเก็บผ้าครับทุกคนครับ นี่ ดูคลุมผ้าไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยมากอะ เอ้ย นี่ครับ หินทับไว้นะครับผมระบบหินทับนะฮะ แล้วฝั่งนี้ ไม่มีหินวะ โถของนรงดูดิ คุมผ้ามาคุมจริงๆครับนี่ คุมแค่ตรงกลางเนี่ย โอ้ เปียคุณผู้ชม เปียเลย จะผ้า จะปังฝุ่นอีก อ๋อเรียบร้อย
แต่គេក្លាប់ទេกลับบ้านวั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 นศุกร์นำนำนำกี่เที่ยวเลยนำទៅเที่ยวទៅđấyมันគេទៅเที่ยวบุรีรัมย์นั่นเลยฮะเฮ้กินเมียเคลียร์ទៅเนาะนำទៅទៅđấyเนาะก็ผมเก็บแบบประตังเลยอ่ะอะไร
เพราะว่าเทรลเลอร์มันยาวนะ ลงนะครับหมดน่าจะหมดแล้วแหละเสียงดังขนาดนี้ครับ เราเก็บผ้าก่อน
หล่อจริงๆใส่บางฝุ่นมันนี่หล่อจริงๆ
นี่ไง หางไหมอยู่ไหนหางไหม
อยู่บ้านครับเอาไว้บ้าน
เอาไว้ทำไมบ้านต้องเอามาลองสิ ลองหน้างานหน่อย ไว้บ้านเดี๋ยวสนิมก็จะได้หัวรถสนิมมันจะ
พอเหรอไม่พอ
กินก่อน
สี่เที่ยวพอเหรอ
ฮะ
พอเหรอ
เอารถสระบุรี
อ๋อ แถวนี้เขาเรียกอะไร
เรียกอะไรไม่รู้อ่ะ ผมยังงงอยู่เนี่ยเนี่ยเขาเขาเอาแบบนี้
รังมันก็สวยดีนะเม็ดสวยดีรังเนี้ย
รูปรูปร่างสระบุรี
เออ ไม่เคยเละดิอ๋อนี่สเปคเขา
อ่ะเดี๋ยวถอยหลบคันนี้ก่อนครับทุกคนนะ เดี๋ยวหลบคันนี้
โอ้อากาศร้อนมากครับทุกคน ร้อนจัด มาดูเสียนุ้ยเขาถอยแล้วกันนะครับเสียนุ้ยพายพายุนะฮะอันนี้ อ่า นี่คันเก่าเขานะเขามีคันใหม่นะครับทุกคน เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะฮะสำหรับคันใหม่เขานะหาง ไอ เอ เอ นะครับแต่อันนี้ปัญหาประกอบข้างในนะครับประกอบข้างใน สอพายพายุนะฮะ ฝั่งซ้ายก็ยังเป็นสติกเกอร์รถบรรทุกผมอยู่เลยนะฮะ รุ่นแรกๆที่ผมทำมานะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ทำเลยนะฮะทุกคน ก็ งบประมาณบานปลาย หาพายุไปแล้วครับเดี๋ยวผมขยับรถก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนเพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะเกะกะกันนะ เอาทีนี้ก็เหลือคันเขียวนะฮะทุกคน เลย ดูรถให้กันด้วยนะฮะ รถไม่รู้เรื่อง อ่าเสียงเจี้ยวเดียวเหลือเกินนะครับนี่ เอานี่ครับทุกคน ก็ครบพอดีนะฮะสี่คันนะฮะ โอ้ผมรู้สึกร้อนยังไงไม่รู้ทุกคน เดี๋ยว <laughs> ผมขอลบก่อน เออไม่ไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่หรอกร้อนร้อนเสื้อหูดเจ้าของนะฮะนี่ น่าจะลงได้แล้วทุกคน ผมลืมล็อกรถนะฮะ เดี๋ยวผมเดินกลับก่อนนะครับทุกคนเอ้า ท้ายคลิปแล้วทุกคนครับมีคลิปให้ดูทุกวันนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ นี่เป็นไงครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้ของใครวะ อืม แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับทุกคนก็นะ ตั้งแต่เช้าจนถึงเอ่อตอนนี้ก็น่าจะใกล้ๆเที่ยงแล้วครับทุกคนนะ เดินเดิน ขึ้นรถก่อนนะครับผมลืมล็อกกุญแจว่าจะไปดูเสี่ยเอกถอยแล้วเมื่อกี้ ผมลืมล็อกรถนะครับ วิ่งก่อน รถชน เนี่ยครับผมลืมล็อก เฮ้ย เย็นเจี๊ยบเลยทีนี้ อ่ะฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคนครับคลิปหน้าจะพาไปไหนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ไปแล้วครับทุกคนครับขอบคุณครับ